เอ้ยมีแรงแดงจากคนวะเบิ่งดิแต้ม
ไปตึกมาแล้ว
กูแนมบ่เห็นเว้ยแม่งกูปรับภาพต่ำอะ
First blood.
อุ้ยเหี้ยหัวแตกเลยกู อยู่ในโคโนว่ะ เอานี้เพื่อน
แม่งเอ้ย
ก้มมองมา
บักห่านี่มันก็เล่นแม่งหยังดอกเด็กแค่ แม่ง
เอ้า
กูก็โอน กูเด็กป.3แล้วมึงเฮ็ดแม่งงูนี่อู้น่าเบื่อว่ะ
Double kill.
ดาเมจมึงคือหลายแต่ว่า900อะ
ผู้ใด
ครับ
กูยิงหัวหมู
มึงยิงจักหัว
ยิงหัวหนึ่ง อีกหัวหนึ่งบ่ได้แม่ง อีกหัวหนึ่งกูตกแน่ แม่ง อีนี่บักห่ามึงเล่นแม่งดอก
ปัญญาอ่อนบักเหี้ยนี่บักหัวหมา
ผู้แม่งกูคือมาพ้อคือปัญญาอ่อนแท้วะ
เป็นบักหน้าหมามึงเบิ่งหน้ามันแหน่ มีหมาด้วย ตก ดื้อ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  แม่นจอโคโลโนกูแตกเลย
First blood.
โอ้ยแม่งไอ้เหี้ยมัน 555เออ กูนึกว่าจะบ่มีประโยชน์ซะแล้วป.3ไอ้ป.3มันไร้ประโยชน์ว่ะ ตายห่า เยสป.3ขอคมมากเลยอ่ะแต้ม
Double kill.
เบิ่งมันยืนอยู่มันยืนแนมมือซื่อๆก็ชนะ ไอ้เหี้ยจิตสังหารเนี่ย
โอ้ยเจ้าสิฟ้าวโพดยาย
เออบอกเรามาเคลียร์น้ำกูเลยไปบ้านแม่ฟาดได้เนี่ย บอกว่าคนเล่นเกมอยู่ ยูวีวีวี ที่ปูเกอ ซูซาโรด เชโย โอ้มึงเล่นเหี้ยกันไหนให้มึงด่า
First blood.
ไหนตอบคำถามกูมาดิ พวกสวะชั้นต่ำ ไม่ใช่ไหม มันอยู่ทั้งบ้านอยู่ทั้งบ้านตัวสุดท้าย โอ้บักเวทแต่ไล่มึงสู่เขาบ่ได้ดอกมึงคันมึงล่อมันออกมาน่ะ สู้กันเป็นเรียบร้อยบักปึก
Triple kill.
มึงก็บ่เข้าวะโอ้โหหยังวะ
มันปล่อยให้เขาพันกาเต็ม กูงงเลย
กูสาหมู่เขาซาดมึงก็บ่เข้าเนาะเอ้าเกิด
เข้าไปจบเลย
จบ
ที่มันจะตายอยู่นะสองคนเนี่ย
เนี่ยแล้วเนี่ยแล้วมันคิดว่ามันเฟี้ยว นี่ ไหวไหวด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยตึงเกิน เย็ดตึงเกินตึงเกินตึงเกินโอ้ยตึงมาก คือเขาซ้ำโซฟด้วยบักโง่
แม่งโตแตกแม่ง
มันแดงแดงบอกว่าบอกกว่าสามเนี่ย
เออแดงแดงแดงแม่งเล่นกาก
บักเล็ก
แดงตัวแตกเนาะแม่งแดงบ่ยิงหัวเนาะเออ
แดงแดงเขาบ่เน้นหัวไง
แม่นบ่
อ้าวไอ้เหี้ยนี่แม่ง ลูกอีดอก เอาดิเอาดิตั้งอีกดีตั้งอีกดี มีอีกบ่มีอีกบ่ โอ้ยน้ำกูเพียบเลยวะ เอ้ากูจะแล่นสาม
Double kill.
กูเองตัวด้วย ไอ้โอ้ กูตายหาพ่อมึงอย่างวะ
ยันตายแห้ง
ไอ้เหี้ยมันไปตายหงอกได้ว่ะ
โอ้ย W วะ ยันตายแห้ง
อ๋อ
เฮ็ดแม่งหยังล่ะ
เหี้ยนี่มันจะปาระเบิดมันจะปาระเบิดใส่
อี ทานี่มันเลยทานี่มันเลยทารายงานทารายงานมัน
บอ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 ให้มันปาระเบิดก่อน
เออทารายงานมัน
แตก แตกมันคือว่าแตก เอาอ๋อปาระเบิดควัน
ว่า
กูล่อมัดใส่หัวมันอยู่เนี่ยบักนาม ไว้แล้วกูไว้แล้ว หึ
First blood.
คือว่าโคโน่มันแตกบ่เป็นเด้เนาะ
ระวัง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 
อ้าวไอ้เหี้ยบักไดเลยไปรับ
เอากูบอกกูขอลูกเอากระสุนลูกซองเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาเอามานี่ ไอ้เหี้ย ไป อุ้ยข้างหลังมา แต่มาชูกูดิ ไอ้สัตว์แม่งกูบ่ได้อยากคิวอยู่ กูเองตัวสุดท้ายนี่กูขอ ลองไว้ยังขอลองไว้ กูขอลอง ตามตัว ตามตัวกูเหรอ ไอ้สวะแม่งบางอาจซ้ำศพทีมกูก็ตายไปซะ คิดซุปเปอร์วีกูได้เนี่ย หมูมันสิปาสโมกอีกแล้วว่าเฮ็ดจั่งใดกับมันดีนะ กะใจเฮาเมาควันเลย บักโง่
เอาหรอก
รักกูบ่ได้ดอกมึงอะบักปึกบักโง่บักบ่มีสมอง เอาดิเอาดิตามดิ
First blood.
บักแดงแดงสวะ บักแดงแดงสวะ
Double kill.
ตัวนึงมันอยู่ทางใต้นี่แหละ เชียว
Triple kill.
โอ้ยบักเหี้ยลากกู
เป็นไง โอเคโอเค